สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ แม่แม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ แม่แม่วันนี้ก็มีกล่องพัสดุนะครับ แม่แม่มาส่งนะครับ กล่องพัสดุจากนะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ พระอาจารย์ต้อมส่งมานะครับ อะไรมาให้นะครับ บ้านพังโมเบลมาให้ควานนะครับ นี่แม่แม่กล่องนะครับ มารอลุ้นกันเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ หลายๆเลยนะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ แม่ๆส่งอะไรมาให้โมเบลเนาะนะครับ แม่ๆเดี๋ยวจะพานะครับ แม่ๆแกะกล่องนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แม่ๆ แล้วก็ นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อนะครับ แล้วก็นะครับเสื้อนะครับ เสื้อจากบ้านบุญเพิ่มนะครับ แม่ๆสองตัวนะครับ <laughs> ขอบพระคุณบ้านบุญเพิ่ม แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์ต้อมหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวจะพาแม่ๆมาแกะกล่องนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ แม่ๆแกะกล่องนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ แม่ๆว่าเป็นอะไรเนาะแม่ๆ แม่น้อย แม่น้อยพี่จอยก็บ่ได้มานะครับ ผมเป็นคนแกะกล่องเอง <laughs> พระอาจารย์ต้อมท่านฝากอะไรมาให้เนาะนะครับ แม่ๆอาจารย์ต้อมบอกว่า ขอที่อยู่แล้วก็จะส่ง โอ้อาจารย์ต้อมส่งมะขามเปียกมาให้โมเบลทาน โอ้ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์ต้อมหลายๆเด้อครับ นี่มาแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน มะขามเปลือกมะขามเปลือกนะครับนั่นวะมะขามเปลือก เดี๋ยวจะเอาให้โมเบลทานเลยนะครับหนึ่งก้อน โมเบลได้ค่ายสวยเรื่องกินบ่เนาะ จะได้กินอันนี้ จะได้กินน้ำดีๆครับว้าย <laughs> ตกแล้ว นี่นะครับ ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาให้ทานอีกเด้อนะครับ พระอาจารย์ครับก็ขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับ ที่ส่งมะขามเปลือกนะครับมาให้นะครับ โมเบลนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยเด้อนะครับ ขอให้อาจารย์นะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อครับ พระอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับกำลังตื่นนอนมาแกะกล่องนะครับกล่องกำลังมาหอด